สวัสดีครับผมวันนี้มาพบผมเจมส์โต๊ะจีนอึ้งพิชาญโภชนาโต๊ะจีนมาตรฐานสากลอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่วัดไกรสรนะครับ อยู่แถวแถวรามคำแหงนะครับหรือวัดน้อยนะครับจำนวน 65 โต๊ะงานอุปสมบทนะครับเรามาดูกันว่าวันนี้มีอาหารอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญตากล้องนิดนึงครับผม วันนี้นะครับเป็นเมนูพิเศษทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูอย่างแรกนะครับเป็นอะไรนะครับนี่เมนู signature ของเรานะครับเหมือนเดิมครับขาหมูกรอบ3รสเมนู signature ของเรามันต้องมีทุกงานครับผมอันนี้ปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับนี่ปลากระพงตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับกระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อปูนะครับนี่ วันนี้มีเมนูพิเศษด้วยนะครับเป็นแฮกเกิลนะครับเมนูนี้ใช้กุ้งทำทั้งหมดเลยนะครับไม่มีส่วนผสมอื่นๆเลยนะครับเป็นกุ้งล้วนเลยนะครับผ่านกรรมวิธีของทางร้านเรานะครับอร่อยแน่นอนครับผมอันนี้เป็นเมนูออเดอร์พิเศษนะครับมี5อย่างเลยขนมจีบนะครับเม็ดมะม่วงนะครับไก่จ้อขาหมูนะครับแล้วก็ ปีกไก่คนปีกไก่นะครับอันนี้เป็นสลัดผลไม้กุ้งกรอบนะครับนี่ลูกค้าชอบนะครับ แล้วก็นี่ครับต้มยำ รวมน้ำข้นครับ นี่เลย เนื้อเน้นๆเนื้อเน้นๆเหมือนเดิมครับ นี่เป็ดยัดไส้นะครับของเรานะครับเลาะกระดูกข้างในออกนะครับผมเหลือแต่เนื้อนะครับมีกระดูกบ้างเล็กน้อยนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้าวผัดปูนะครับนี่ เหมือนเดิมเต็มจานเหมือนเดิมครับ แล้วก็นี่ครับผม เมนูนี้ ถ้าโต๊ะทานกลางวันขาดไม่ได้คือเต้าหู้นมสดคุณสลัดเกล็ดหิมะครับนี่เป็นเกล็ดหิมะแบบนี้เลยนี่ครับ รับประกันความเด็ดครับผม นี่เลย อร่อยแน่นอน หากใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 098-261-5661 เจมส์โต๊ะจีนหนึ่งพิชาญยินดีให้บริการครับผมฝากผลงานด้วยครับสวัสดีครับ